สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงนะคะ เพชฌฆาตในโรงฆ่าสัตว์นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อครั้งที่พ่อของปูเป้นั้นนะคะได้เป็นช่างนะคะในการทำห้องเย็น ตามโรงแรมตามร้านอาหารภัตตาคารนะคะตามโรงงานใหญ่ๆนะคะพ่อเขาก็จะไปคอยติดตั้งห้องเย็นใช่ไหมคะ และเขาก็มีงานอยู่งานหนึ่งนะคะเป็นการติดตั้งห้องเย็นที่โรงฆ่าสัตว์ ที่หนึ่งนะคะแถวภาคใต้รู้สึกว่าจะได้นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะคะพ่อได้ไปติดตั้งห้องเย็นและก็ได้เข้าไปดู การฆ่าสัตว์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นไม่ตอนแรกก็ไม่ได้เข้าไปถึงว่าตอนที่เขาฆ่านะคะ แต่ว่าพ่อเขาก็เดินไปเดินมาแล้วก็เขาก็เข้าไปเห็นก็กำลังจะฆ่าไอ้เจ้าวัวนะคะเพชฌฆาตในการฆ่าวัวเหมือนกับเพชฌฆาตการฆ่าคนปลาประหารเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะเขาก็จะมีมือหนึ่งมือสองมือสามนะคะเขาจะใช้ค้อนปอนนะคะหนักมากในการตีหัวเจ้าวัวนะคะเขาก็จะ เพชฌฆาตมือหนึ่งนะ เขาจะ ตีก่อน สุพอวัวสุดนะคะเจ้าสอง ก็ตีซ้ำนะคะ ว่ารู้ว่ามันแน่นิ่งหรือเปล่าถ้ายังไม่แน่นิ่งเจ้าเพชฌฆาตที่สามก็ตีพร้อมด้วยกับคนต่อไปก็จะใช้มีดนะคะแทงไปที่คอนะคะของเจ้าวัวตัวนั้นนะคะเพื่อให้แน่ใจว่ามันตายสนิทแล้วนะคะ เพชฌฆาตพวกนี้นะคะพ่อเขาเล่าว่า เขาจะ แฝนพระเต็มคอเลยนะแล้วก็สักยันต์เต็มเลยนะคะแล้วเวลาที่เขากำลังฆ่าสัตว์กันอยู่นั้นเขาจะไม่พูดกับใครเลยทั้งนั้นไม่ว่าใครจะถามอะไรเขาก็ตามเขาจะไม่คุยด้วยเลยนะคะพอหลังจาก ทำการฆ่าสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ออกไปพักข้างนอกใช่ไหมตอนนั้นพ่อเขาก็พักเที่ยงเหมือนกันเขาก็เลยไปถามเพชฌฆาตนะคะคนหนึ่งว่า ทำไม ทำทำอาชีพนี้มานานแล้วเหรอแล้วทำไมต้อง สักยันต์เต็มตัวด้วยแล้วต้องแฝนพระรอบคอแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพชฌฆาตก็บอกกับพ่อว่านะคะเหตุที่เขาแฝนพระ แฝนพระอันดับอันดับแฝนพระรอบคออันดับแรกเลยก็คือความสบายใจของเขานั่นเองนะคะในการแบบ มีคือเขาว่าทำเป็นอาชีพเขาไม่ได้แบบว่าจะฆ่า ฆ่าโดยเลือกไม่ได้เขาก็ต้องเป็นอาชีพเลี้ยงตัวของเขานะคะและอย่างหนึ่งคือป้องกันวิญญาณสัตว์พวกนี้อาฆาตพยาบาทเขา เขาก็เลยต้องแขวนพระเอาไว้แล้วก็สักยันต์คอยเป็นเกราะป้องกันให้พ้นจากพวกวิญญาณร้ายเหล่านี้ซึ่งมันจะอาฆาตมากนะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าใครเคยไป ทำรายการพวก โรงฆ่าสัตว์ร้างอ่ะจะมีดวงวิญญาณของสัตว์ต่างๆนะคะที่มันร้องแบบเจ็บปวดทรมานนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย Pupe เคยไปดู โรงฆ่าสัตว์ร้างที่บางคล้าเหมือนกันนะก็ เห็น เคยเห็นเห็นแวบๆเห็นเหมือนมีคนอยู่แต่มันร้างแล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องนะคะเพราะด้วยความเจ็บปวดของสัตว์นะคะ แล้วก็พ่อก็บอกว่าทำไมต้องสักยันต์ด้วยเขาก็บอกว่ามันเป็นเกราะป้องกันเหมือนกับว่าเขาใส่เสื้อที่มียันต์นะคะเพื่อเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากสัตว์พวกนี้เพราะว่า เพื่อนๆคน อื่นๆนะคะเขาก็เคยโดนวิญญาณสัตว์เข้าสิงนะคะเข้าสิงตัวของคนที่เป็นเพชฌฆาตอ่ะเขาก็เลยใช้วิธีนี้ป้องกันนั่นเอง ส่วนในเรื่องของถ้าเวลาเราฆ่าสัตว์อยู่ทำไมถึงไม่คุยกับใครอาจจะเป็นหนึ่งเพราะว่าเป็นของเรื่องสมาธิด้วยถ้าเกิดว่าคุยไปก็จะลงน้ำหนักไปที่หัวของวัวโดยแบบว่าไม่เต็มน้ำหนักมือทำให้เจ้าพวกวัวพวกนี้นะคะเจ็บปวดทรมานมากขึ้นเขาก็เลยไม่คุยกับใครเขาก็เลยมีสมาธิในการที่จะเป็นเพชฌฆาตนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเห็นบอกว่าการที่เราประเผลอคุยกับใครนั้นน่ะดวงวิญญาณมันจะพุ่งเข้าปากนะคะเห็นเขาแจ้งว่าอย่างนี้นะคะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของ Pupe คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ